รู้สึกไงบ้างคะ รู้สึกดีใจมากเลยค่ะไม่เคยดีใจคนนี้มาก่อนเลยค่ะ รู้สึกไงบ้างคะ
ใจโคตร
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ใจหมาโคตรอยู่ตรงภูเก็ตไม่บอกกู
รู้สึกไงบ้างคะ
ครับผม
รู้สึกไงคะ
ครับ
รู้สึกไงคะ รู้สึกไงคะไม่ไหวแล้ว รู้สึกยังไงคะ ใจไม่เรียนโอ้โห
การมายาเพื่อนอยากเรียน
เสียใจไหมคะ ขอไม่มีคำพูด ขอทานค่ะ รู้สึกไงคะตอง หนูไม่ออกเจ็บปากเจ็บปาก ถามคนในห้องว่าค่ะ
เบอร์สอง
รู้สึกไงคะ
ก็รู้สึก
รู้สึกไงคะเบส
อยากเรียนมากๆเลยอ่ะ แต่ก็ไม่ได้เรียนก็ กลับไปร้องไห้ของ คนนี้ไม่ถามเหรอ ถามวันนี้มันนี่ถามจากมาเช้า
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกก็ดีค่ะ ที่ได้อยู่
โอ๊ยไม่เกี่ยว
อะไรอะไร ถือว่านางไปฮันนีมูนแน่เลย
อุ๊ย
100% ไม่มึงอย่าเอาลงแล้วเลย
สรุปคลิปนี้ห้ามออกสื่อสินะ
ถ้าลงปวดซ่อนวัชะเลย
นี่ไงก็ลงในกรุ๊ปไงในกรุ๊ปในกรุ๊ป
เฮ้ยจะกินมะเนี่ย
กินไม่ได้เลย
เดี๋ยวจะลากวัชะกันเอาลง